ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 24 เป็นวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันธรรมสวนะอีกวันหนึ่ง ที่เราชาวพุทธทั้งหลายจะได้ร่วมกัน น้อมจิตน้อมใจกัน ประกอบพิธีการเวียนเทียน ซึ่งทาง อุทยานสมเด็จองค์ปฐมก็จะมีการ บำเพ็ญกุศลในช่วงเย็นของวันนี้ในเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป ก็มีกิจกรรม เนื่องในงานวันมาฆบูชาก็มีการ เวียนเทียนและสวดมนต์และก็เจริญจิตภาวนา ซึ่งในงานนี้เองก็ได้ ทำธงซึ่ง เป็นธงหมื่นยัน จะมีลักษณะคล้ายๆกับ ธงพุทธนานาชาติ แต่ของเราพิเศษ เพิ่มเรียกว่าเป็นยันอันเป็นมงคล ซึ่งครูบาอาจารย์ ทั้งหลายได้ประสิทธิ์ประสาท ได้ทำการพุทธาภิเษกและก็มังคลาภิเษกอัญเชิญ บารมีแห่งองค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้าองค์ปฐมเป็นต้น และก็ยังมีบารมีของ อักขระบาลีพระธรรมต่างๆ ตลอดจนยัง พระอริยสงฆ์ทั้งหลายมีหลวงพ่อปานเป็นต้น ซึ่งวันนี้ก็จะทำการ ประกอบพิธีในวันมาฆบูชาในช่วงเย็นของวันนี้ ก็ขอเชิญศรัทธาญาติโยม ที่มีความ สนใจในบุญในกุศล มาสร้างประโยชน์แก่ตนเองเพื่อ เรียกว่า บำเพ็ญกุศลของตนให้ถึงพร้อมดัง รัฐธรรมนูญของพุทธศาสนาของเรา ที่ว่าสัพพปาปัสสะกรณัง คือ 1 ยังกุศลให้ถึงพร้อมด้วยการไม่ทำบาป 2 กุศลสูปสัมปทายังกุศลยังความฉลาดให้เกิดขึ้นให้มีในจิตในใจของเรา และท้ายที่สุดก็สจิตตปริโยทปนังทำจิตใจของเราให้ขาวรอบ ก็ขอเจริญพร